กฎแรงดึงดูดทรัพย์ จากธรรมชาติ จำไว้ว่ายิ่งให้ยิ่งได้ และการให้ต่อผู้ที่ควรค่าจึงจะทำให้มีแรงสั่นสะเทือน และดึงดูดทรัพย์กลับมาอย่างอัศจรรย์ และยิ่งให้กับคนที่มีคุณภาพ จิตมีคุณภาพ ด้วยใจที่มีคุณภาพของเราเอง คือให้ไปแล้วแช่มชื่นแช่มบาน ยิ่งทำให้ อานิสงส์ของการให้นั้นกลับมาสู่เรารวดเร็วทันใจ เหมือนอัศจรรย์เหมือนเทพดลบันดาลเลยทีเดียว ดังนั้นต้องพิจารณาเนื้อนาบุญ เราต้องให้กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ยิ่งท่านเป็นผู้ที่มีคุณธรรมสูงด้วย และยังเป็นครูบาอาจารย์ที่คอยช่วยเหลือเรา ที่เราติดต่อด้วยอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นพระหรือฆราวาส ก็ให้เลือกท่านเหล่านั้นก่อน เพราะถือว่ามีบุญสัมพันธ์ใกล้ชิดกับเรา ช่วยเหลือเรา และเมตตาปราณีต่อเรา ดังนั้นเลือกให้ทรัพย์กับบุคคลท่านนั้น จะทำให้มีอานิสงส์มาก และเมื่อให้ไปแล้ว เห็นว่าท่านใช้ทรัพย์ของเราไปในสิ่งใด ก็ต้องเชื่อมั่นในคุณธรรมของท่าน เพราะเราได้เลือกแล้ว ธรรมของท่านจะทำให้ทรัพย์ใดๆก็ตามที่ท่านใช้ เป็นสิ่งที่เป็นการใช้ทรัพย์อย่างมีคุณค่าด้วยจิตคุณภาพ มีธรรมทรงธรรม ไม่สุรุ่ยสุร่าย ไม่ฟุ่มเฟือย นี่คือการที่ เราได้ให้ทรัพย์กับผู้ที่มีธรรม ท่านจะไม่ใช้ทรัพย์เปลือง ท่านจะใช้ทรัพย์ได้อย่างมีคุณค่า เราก็ชื่นบานหัวใจ รู้สึกว่ามันเป็นการปลดปล่อยไปสู่ความงอกงามที่เจริญกว่า เหมือนกับเรา ยกที่ดินให้กับผู้ที่มีความสามารถ แปลงที่ดินผืนนั้นเป็นที่ดินที่มีคุณภาพ งอกเงย งดงาม มีแต่ทรัพย์สินเพิ่มพูน มีแต่บุญเพิ่มพูนที่มีอานุภาพ นั่นแหละเมื่อให้สิ่งสิ่งนี้ไปแล้ว โดยเฉพาะทรัพย์มันก็จะขับกลับคืนกลับมาสู่เราเป็นแรงสั่นสะเทือนของจักรวาล จะทำให้เรามีทรัพย์มาก ยิ่งเราดีใจเท่าไหร่ที่ให้ไปแล้ว นั่นแหละยิ่งกลับมาเร็วเท่านั้น จำไว้เลย นี่คือการดึงดูดทรัพย์จากแรงธรรมชาติ กฎของธรรมชาติคือ ยิ่งให้ยิ่งได้ และยิ่งให้ด้วยจิตที่มีคุณภาพ ต่อคนที่มีคุณภาพ ที่ใช้ทรัพย์ของเราด้วยคุณภาพ จิตที่ผ่องใสแล้ว ยิ่งกลับคืนมาสู่เราเร็ว
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ